นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลอง GS 1200 กันนะฮะวันนี้ โอ้โห ตรงเนี้ยมันจะดูแบบดูบานมากเลยอะดูใหญ่มากเลยนะฮะตรงนี้นะฮะช่วงข้างหน้า แต่ถามว่า สูงไหมมันไม่สูงนะฮะแบบว่ากำลังแบบ ขากำลังนั่งสบายเลยนะจริงๆ ไปเดี๋ยวไปลองกันนะฮะวันนี้ แต่คง ลองไม่ได้ สุดมากนะครับผมเพราะรถเพื่อนนะฮะ โอ้อย่างนิ่มอ่ะ ที่เขาบอกว่า GS นิ่มนี่คือนิ่มจริงๆนะครับนิ่มมากอ่ะ โอ้โห มันนิ่มเหมือนแบบมันไม่สะท้านมือเลยอ่ะ ตอนผ่อนนี่คือแบบ มันไม่ดึงมากด้วยนะฮะแต่เวลาแบบพอบิดเนี่ย คือ แต่ว่า torque รู้สึก multi เนี่ยจะเยอะกว่า ช่วงเปิดรู้สึก multi ช่วงต้นเนี่ยจะดึงกว่าเยอะนะฮะ แต่นี้ก็แบบถือว่า torque ก็จัดอยู่ เลี้ยวขวา ก็เดี๋ยวลองสั้นๆนะครับ ไม่กล้า ใส่เยอะมากรถเพื่อนฮะเกรงใจ แต่รู้สึกว่าคันนี้นี่จะมี quick shift ขึ้นลงด้วย โอเค รู้สึกอันนี้มี quick shift ขึ้นลงด้วยใช่ไหม โอ้ไม่ต้องกำคลัตช์เลย แต่ดึงอ่ะ มันก็ดึงเลยอ่ะ แต่ดึงแบบนิ่มๆมานุ่มๆเลยฮะดึงแบบผู้ดี โอ้ แต่ดึงอ่ะแต่แกลองเปิดดูเปิดก็แบบมาเลยนะครับผมไม่ได้รอมาก แต่ถือว่าขี่ง่ายนะครับผมรู้สึกว่ามันเบา ก็แบบพลิกรถง่ายอยู่ แต่พอเปิดมานี่ก็แบบคือมาเลยอ่ะ ดีตรงมี quick shift ขึ้นลงเนี่ยนะฮะ เตะเกียร์ได้เลย โอ้ยแบบแต่ชอบความนิ่มมากเลยมันนิ่มแบบ นิ่มเหมือนขี่พรมอ่ะ มันไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะท้านจากถนนเลยอ่ะ บิดก็มาบิดก็มาเว้ยดีจริงเว้ย นิ่มตูดด้วย แต่คันนี้รู้สึกว่า ขาจะยืนสบายกว่ามัลติเยอะนะฮะ ขาจะแบบ นี่ครับช่วงขาจะถึงพื้นกว่านะครับ ทำให้รู้สึกแบบมันมั่นใจกับรถกว่านะครับพอขาถึงพื้นกว่าอะไรเงี้ย แต่อย่าง GS นี่ต้องมาลองพวกทางขรุขระเนินลูกระนาดนะฮะ จะสัมผัสได้ถึงความนิ่มเลย นะเดี๋ยวมาลองดู เนี่ยครับพอยืนขี่ปุ๊บ พอเจอกับพวกทางขรุขระอย่างเงี้ยมันจะแบบ ลูดได้เลยนะครับ พลิกโค้งง่ายด้วย นี่ครับสามารถยืนลูดเนินไปได้เลยนะครับพวกหลุมพวกอะไรเงี้ย พอยืนก็ ประมาณนี้เลยนะ จะเห็นมุมที่สูงขึ้นเลยนะฮะ พลิกโค้งง่ายมากอ่ะ เป็นรถที่พลิกโค้งง่ายนะครับถึงแม้ว่า น้ำหนักตัวจะเยอะก็ตามนะครับผม เจอเนินก็ลูดเลย นิ่มจริงๆ เนี่ยเจอเนินยืนลูดเลยปุ๊บ เป็นสายทัวริงที่ขี่แล้วมั่นใจจริงๆคันนี้ อ้าวเต็ม โอเค นะฮะก็ถือว่าเป็น หนึ่งในรถที่สุด จริงๆนะในสายทัวริงอ่ะ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนที่แบบเป็นสายทัวริงเลยนะ นะฮะนั่นก็มัลตินะครับ แม่แต่ GS เนี่ยก็ นุ่มสุภาพผู้ดีเลยนะฮะ อ่ะงั้นคลิปนี้ก็ จบแค่นี้แล้วกันนะขี่ให้ดู สั้นๆขำๆนะฮะ ก็ไม่กล้าขี่เร็วขี่ลองสุดอะไรมากนะฮะรถของเพื่อนเหมือนเดิม นะฮะ งั้นไปแล้วครับ สวัสดีฮะ นะฮะหลังจากที่ขี่ GS มาแล้วเดี๋ยว มาขี่ตัวแรง โอ้ยแรงเว้ยไป ตัวแรง โอ้โหแรงจริงๆ โอ้โห ไป กลับบ้านด้วยรถคันนี้แหละนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ